พอรู้กันว่าท่านสิ้นลมความทุกข์ตรมก็ยิ่งเพิ่มพูนความติดกันโศกสันอาดูลโหมประดังโดยไม่วางเว้น ข้าวรุมสุมสวงพระเนนเหมือนใจจะขาดกระเด็น ดินดับลับชีวีมืดมนอนธการน้ำตาพลันไหลปรี อัดอันในฤดี ชีวีแทบแหลกสลาย คืนวันมหาวิปโยคโศกอาลัย จิตใจ ว่าวุ่นคุณเป็นตมโกลาหล อลมานทุกท่านมองตรง บางเป็นลมล้มลงสลบสลายดังขาดดินสิ้นใจ ด้วยแสนอะไรจนเหลือขนา ยามชำเลืองไปเห็นองค์ท่านนอนนิ่งนานสงบที่ไรหยาดน้ำตาหลั่งย้อยฟูมฟายพรูพรางพรายไหลหยดทุกครา ให้สาวซึมสวงแสนทรมา อุราจะแตกพลันตื่นตันเววา ดูลดังชีสลายขาดหายมาลายเป็นจุน ว้าวุ่นประดังไปทางราตรี ดังดวงประทีปสว่างสวัยเจิดจ้าแจ่มใส ประดับดวงใจ ดับวูบลับไปแล้วไม่คืนหวนมา เย็นอย่าเยือกในอุรา โอ้ราวกับว่า ถูกเขาวางยาสลบไม่ฟื้นทั้งคืนง่วงงุนแสนทารุณเหลือดี เหมือนโลกธาตุขาดลงเป็นผงธุลี สติสตังไม่มี ให้พอได้ก็อาศัยอำนาจของความเสียใจ ไม่มีสิ่งไหนเทียมทันแอบสะอื้นอาจอันแสนจะบันเศร้าซอย ให้พลอยแต่ครั้งครวน ว่าจะคิดทบทวนในธรรมที่ท่านสอนไว้ปลดปลงลดลงมาได้ เหมือนตายอยู่หลายชั่วโมง คืนนั้นกว่าจะข่มใจและมีสติได้ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่จึงพอผ่อนคลายได้บ้าง ส่วนศพของท่านนั้นทั้งฝ่ายพระผู้ใหญ่และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าควรเก็บไว้จนถึงเดือนสามข้างขึ้นต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามค่อยถวายชาปนกิจศพท่าน ต่อมาคณะศิษย์ก็ได้กำหนดงานขึ้นโดยมีกำหนดสามคืนกับสี่วัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ขึ้นสิบค่ำเดือนสามไปจนถึงขึ้นสิบสามค่ำเดือนสาม เครื่องไทยทานที่ประชาชนต่างมีศรัทธานำมาสมโภชโมทนาช่วยเหลือในงานนี้กองขนาดเท่าภูเขาย่อยๆเรานี่เอง วันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามบรรดาลูกศิษย์ทั้งพระและประชาชนได้พร้อมกันทำวัดขอขมาโทษท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้อาราธนาศพท่านไปสู่เมรุคราวนี้บรรดาศิษย์ฝ่ายฆราวาสหญิงชายอดใจไว้ไม่ไหวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ต่างก็ปล่อยให้พรั่งพรูออกมาด้วยความอาลัยเสียดายอย่างใหญ่หลวงเหมือนเป็นเครื่องสักการะบูชาเป็นครั้งสุดท้ายแด่ท่านพระอาจารย์ผู้ได้ทำลายกงกรรมของวัฏจักรเสียสิ้นแล้วเป็นผู้ทรงมหาคุณบุญหนักศักดิ์ยิ่งผู้สิ้นกิเลสวิเศษศักดิ์สิทธิ์ที่แสนหายากยิ่งในสมัยแห่งปัจจุบัน นานแสนนานจะได้พบได้เห็นเป็นขวัญตาขวัญใจที่ใฝ่ฝันมานานสักองค์หนึ่ง แล้ววันถวายชาปนกิจศพของท่านก็มาถึงคือวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามเวลาประมาณหกทุ่ม ผู้คนในคืนนั้นประหนึ่งจะล้นแผ่นดินแออัดยัดเยียดจนจะหาทางเดินไม่ได้ พอถึงเวลาถวายเพลิงท่านจริงๆขณะนั้นปรากฏมีเมฆก้อนหนึ่งขนาดย่อมย่อมลอยผ่านเหนือเมรุและโปรยละอองฝนมาเพียงบางๆและแผ่วเบา พร้อมๆกับขณะที่ไฟเริ่มแสดงเปลวและโปรยอยู่ประมาณสิบห้านาทีเมฆก้อนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในท่ามกลางแห่งความสว่างแห่งแสงพระจันทร์ข้างขึ้น จึงเป็นที่น่าประหลาดและอัศจรรย์อย่างสุดจะคาดเดาได้เมื่องานถวายเพลิงท่านผ่านไปแล้วอัฐิของท่านมีการแจกไปกว่ายี่สิบกว่าจังหวัดและในเวลาต่อมาอัฐิของท่านพระอาจารย์มั่นได้กลายเป็นพระธาตุแม้แต่เส้นเกศาของท่านที่ปลงออกซึ่งมีผู้เก็บไว้บูชาในที่ต่างๆก็ได้กลายเป็นพระธาตุเช่นเดียวกัน